สวัสดีนะครับผม อยู่ผมบางทีหลังพลังสูบเดียวนะฮะ วันนี้มาดูหัวมันของแปลงของ ป้าจุกนะฮะ เนื้อพี่เนื้อที่ประมาณสิบเอ็ดไร่นะฮะ เป็นมันพัน PKM ศูนย์หนึ่ง นะครับ นะหัว หัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เงานี้นี่เนี่ย วัดเลย เห็นไหมครับ ใหญ่อยู่เง่าเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าใหญ่ยังไงนะครับ ถ้าใหญ่เท่านี้ทุก ทุกเง่านะโอ้โห ปลาไปไล่ละสิบกว่าตันแน่นอนนะ นี้ ใหญ่อยู่ต้นเดียวครับ ที่เหลือก็เป็นหัวประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับไม่ใหญ่มาก เพราะแปลงนี้ อ่า เจ้าของเขา ทดลองปลูกทีๆดูนะฮะว่ามันจะได้ เท่าไหร่เมื่อปีที่แล้ว ได้ไปแปดสิบตันนะฮะแปลงนี้ ปีนี้ก็ลองปลูกทีๆดูเป็นมันแปลงน้ำหยดนะครับ หัวหัวเล็กนะครับแต่ว่า ได้ปริมาณต้นนะฮะเยอะ นี่นะครับ ก็ปีนี้อาจจะ คิดว่าได้น้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยครับแต่ว่าราคาดีกว่าปีที่แล้ว ปีนี้ขายดีที่ตันละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ปริมาณตันจะน้อยกว่าเดิมแต่ว่าเงินได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นี่นะครับ หัวประมาณนี้ เท่าหมดเลย มีเล็กกว่านี้ด้วย แต่ว่าได้ได้ ได้หลายเอ่อเง่านะครับ อาจจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วด้วยนะครับเพราะว่ามันมันถี่ นี่นะ นี่นะครับ หัวใหญ่มี เล็กก็เยอะนะฮะ นี้เก็บได้ประมาณครึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ หัวมัน ได้ไปกี่ตันแล้วป้า สี่สิบห้าตันนะครับครึ่งหนึ่งสี่สิบห้าตัน ก็เหลืออีก เกือบ ไม่ถึงครึ่งครับ น่าจะไม่ไม่ทิ้งปีที่แล้วหรอก แต่ราคามันได้ดีอ่ะ นี่ก็หัวใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าน้อยจนเกินไปนะครับมันชนขวบพอดีครับเป็นมันแปลงน้ำหยด เฮ้ยแถวนี้หัวใหญ่อ่ะ เออแถวนี้หัวดีเนี่ย เออ น้ำรัดถากมันนู้นนะครับน้ำ ตรงกลางจะเน่าเยอะนะครับ เห็นนะ PKM ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เขาเรียกกัน เป็นมันของอะไรอะที่เขาบอกว่า ผู้จัดการมันใช่ไหมพันเนี่ย ผมก็ไม่ค่อย รู้นะครับไม่ค่อยได้สนใจนะฮะ รู้ว่าเป็นพันมันก็มาปลูกอย่างเดียวนะครับ นี่นะ นี่กำลังเข็นกันไปนะครับ นี่ครับมัน ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ไม่เล็กมากนะครับ เพราะว่ามันถี่นะครับต้นถี่เนี่ย เห็นไหม ต้นถี่ถี่ถี่ต้นประมาณ น่าจะไม่ถึงสองคืบนะครับเวลาปลูกอ่ะตรงนะครับ ไม่ถึงสองคืบ ได้ถี่นะครับ ถึงจะไม่ใหญ่แต่ว่าได้ถี่